เคยสังเกตไหมครับ เวลาเราเดินเข้าไปในร้านค้าแล้วเห็นสินค้าที่มาจากทั่วทุกมุมโลกวางอยู่บนชั้น เอ๊ะ มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องช้อปปิ้งสนุกๆ นะครับ แต่มันคือภาพสะท้อนของสิ่งที่เรียกว่า การค้าระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นเครือข่ายที่เชื่อมเศรษฐกิจทั้งโลกเข้าไว้ด้วยกัน แต่เบื้องหลังเนี่ย มันเต็มไปด้วยการตัดสินใจที่ซับซ้อนและสำคัญมากๆเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามที่อาจจะฟังดูง่ายๆนะครับ แต่จริงๆ แล้วสำคัญมากเลย เอะแล้วทำไมล่ะ ทำไมเราไม่ผลิตทุกอย่างที่เราต้องการใช้ในประเทศเราไปเลย คำถามนี้เนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างที่เราจะคุยกันวันนี้ โอเคครับ งั้นเรามาดูกันในส่วนแรกเลย ว่าอะไรคือเหตุผลเบื้องหลังที่ทำให้ประเทศต่างๆ ทั่วโลก ต้องมีการค้าขาย แลกเปลี่ยนสินค้าและบริการข้ามพรมแดนกัน คำตอบที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือมันไม่มีประเทศไหนในโลกหรอกครับ ที่สามารถผลิตทุกสิ่งทุกอย่างที่คนในประเทศต้องการได้ด้วยตัวเองทั้งหมด สุดท้ายแล้วเราก็ต้องพึ่งพากันและกันอยู่ดี แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เราทำทุกอย่างเองไม่ได้ หลักๆ เลยนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือ ทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละที่ไม่เหมือนกัน บางที่มีน้ำมัน บางที่มีแร่ธาตุ ต่อมาก็เรื่องของภูมิศาสตร์และอากาศ ที่ทำให้บางที่ปลูกผลไม้เมืองหนาวได้ดี บางที่ปลูกข้าวได้ดี อย่างที่ สาม คือความชำนาญและเทคโนโลยีเฉพาะทางที่แต่ละประเทศพัฒนาขึ้นมาไม่เท่ากัน และสุดท้าย นโยบายของรัฐบาลเองก็มีส่วนในการส่งเสริมอุตสาหกรรมที่แตกต่างกันไปครับ พอมีความแตกต่างแบบนี้ปุ๊บ มันก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า ความชำนาญเฉพาะอย่างขึ้นมา ถ้าให้พูดง่ายๆนะครับ ก็คือ แต่ละประเทศก็จะหันไปโฟกัสทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดทำได้ดีที่สุด และมีต้นทุนที่ถูกกว่าคนอื่น ซึ่งมันทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจโลกมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง ลองดูตัวอย่างชัดๆกันเลยดีกว่า อย่างประเทศจีนเนี่ย โอ้โห ตอนนี้เขากลายเป็นผู้นำเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าไปแล้วใช่ไหมครับ ด้วยความเชี่ยวชาญและเทคโนโลยีของเขา หรือถ้าขยับมาดูใกล้ๆ เกาหลีใต้เป็นไงครับ เก่งมากเรื่องการทำคอนเทนต์ ทำซีรีส์ส่งออกไปดังทั่วโลกเลย ซึ่งนี่ก็ทำให้เราเห็นนะครับว่าการค้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ของที่จับต้องได้อย่างเดียวนะ แล้วบ้านเราล่ะ ประเทศไทยเราเองก็ไม่ธรรมดานะครับ เราเป็นฮับ เป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์กับชิ้นส่วนที่สำคัญมากๆ แห่งหนึ่งของโลกเลยนะ นี่แหละครับ คือภาพของการแบ่งงานกันทำในสเกลระดับโลก เอาล่ะ พอมีการค้าขายกันแล้ว มันก็ต้องมีกฎกติกาใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่พาเรามาสู่แนวคิดใหญ่ๆสองฝั่งที่ต่างกันสุดขั้วเลย ว่าเราจะเปิดเสรีเต็มที่ไปเลยดีไหม หรือว่าจะเลือกปกป้องอุตสาหกรรมในบ้านเราก่อน เรามาดูความต่างของสองแนวคิดนี้กันชัดๆนะครับ ฝั่งการค้าเสรีเนี่ยก็ตรงตัวเลยครับ คือเปิดโล่งเลย ให้เอกชนนำเข้าส่งออกกันได้เต็มที่ ไม่มีข้อจำกัดอะไรมากั้น แต่อีกฝั่งหนึ่งการค้าแบบคุ้มกัน อันนี้รัฐบาลจะเข้ามามีบทบาทแล้วครับ จะใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อช่วยปกป้องผู้ผลิตในประเทศตัวเองก่อน ทีนี้เรามาเจาะลึกเครื่องมือของฝั่งคุ้มกันกันดีกว่าครับ ซึ่งเครื่องมือพวกนี้เนี่ยเราอาจจะนึกภาพมันเหมือนเป็นกำแพง ที่แต่ละประเทศสร้างขึ้นมาก็ได้ครับ ไอ้เจ้ากำแพงการค้าหรือ trade barrier ที่ว่าเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้นิยามง่าย ๆ เลยก็คือ มันเป็นมาตรการอะไรก็ได้ที่รัฐบาลเอามาใช้ เพื่อขัดขวางหรือลดการนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่น เป้าหมายหลักๆ เลยก็เพื่อปกป้องคนผลิตของในบ้านเรานี่แหละครับ กำแพงที่ว่าเนี่ยแบ่งได้เป็น สอง แบบหลักๆ เลยนะครับ แบบแรกก็คือ มาตรการทางภาษี อันนี้ชัดเจนก็คือใช้ภาษีเป็นเครื่องมือนั่นเอง ส่วนแบบที่ สอง ก็คือ มาตรการที่ไม่ใช่ภาษี ก็คือจะไปใช้กฎเกณฑ์อย่างอื่นแทนครับ พอพูดถึงมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีเนี่ย โอ้โห มีเครื่องมือเยอะแยะเลยครับที่น่าสนใจอย่างเช่น โควตาอันนี้คือจำกัดจำนวนไปเลยว่าจะให้นำเข้ามาได้เท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นเงินอุดหนุนที่รัฐบาลเอาเงินไปช่วยผู้ผลิตในประเทศให้สู้กับของนอกได้ หรือแม้กระทั่งการตั้งมาตรฐานโหดๆที่แบบทำให้ของจากต่างประเทศเข้ามาขายในบ้านเรายากขึ้นไปอีก แล้วมันก็ยังมีแบบผสมกันด้วยนะครับ เรียกว่าโควต้าภาษี ลองดูในกราฟนี้สิครับ จะเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลย หลักการก็คือ ถ้านำเข้าของมาในปริมาณที่ยังไม่เกินโควต้านะครับ ภาษีจะถูกมาก แต่เมื่อไรก็ตามที่นำเข้าเกินโควต้าปุ๊บ โอ้โห ภาษีจะพุ่งพรวดขึ้นมาทันทีเลยครับ เป็นวิธีควบคุมปริมาณไปในตัว แล้วทีนี้ไอ้กำแพงเอ่ยนโยบายเอ่ยพวกนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบกับชีวิตเราเราท่านๆยังไงบ้าง เอาละครับ ส่วนนี้เราจะมาดูกันเลยว่าตกลงแล้ว ใครได้ประโยชน์ ใครเสียประโยชน์กันแน่ ในตารางนี้สรุปไว้ชัดเจนมากเลยครับ เรามาไล่ดูกันทีละกลุ่มนะ เริ่มที่ผู้บริโภคอย่างเราเราท่านๆก่อนเลย ข้อดีก็คืออาจจะมีของที่ผลิตในประเทศให้เลือกเยอะขึ้น แต่ข้อเสียเต็มๆเลยก็คือของนำเข้าจะแพงขึ้นทันที ทีนี้มาดูฝั่งผู้ผลิตในประเทศบ้าง แน่นอนว่าเขาจะขายของได้มากขึ้น จ้างงานได้มากขึ้น แต่ก็อาจจะชะล่าใจได้นะ เพราะคู่แข่งน้อยลงก็อาจจะไม่อยากพัฒนาอะไรใหม่ ๆ สุดท้ายคือรัฐบาลก็จะได้เงินจากภาษีเข้ารัฐมากขึ้น แต่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ เพราะอาจจะโดนประเทศอื่นเขาเอาคืนด้วยมาตรการแบบเดียวกันได้ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นไปอีกนะครับ เราลองมาดูข้อมูลจริง ๆ ของประเทศไทยกันดีกว่า อย่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รู้ไหมครับว่าสินค้าที่เราส่งออกไปขายต่างประเทศได้มากที่สุดคืออะไร คือรถยนต์กับชิ้นส่วนนี้แหละครับทำเงินเข้าประเทศได้แบบมหาศาลเลยนะ ส หมื่นแปดพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วฝั่งนำเข้าล่ะ เราซื้ออะไรจากต่างประเทศมากที่สุด คำตอบก็คือน้ำมันดิบครับ มูลค่านี่สูงกว่าที่เราส่งออกรบอีกนะ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขนี้มันฟ้องเลยนะคะว่าเราต้องพึ่งพาทรัพยากรจากข้างนอกมากขนาดไหน ข้อมูลชุดนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เป็นข้อมูลดุลการค้าของไทยกับ สอง ประเทศยักษ์ใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับอเมริกาเนี่ยเราเรียกว่าได้ดุลการค้าครับ คือเราขายของให้เขาได้มากกว่าที่เราซื้อจากเขา สรุปคือกำไรมา สี่แสนกว่าล้านบาท แต่พอหันมาดูจีนกลับกันเลยครับ เราขาดดุลการค้า คือเราซื้อของจากเขาเยอะกว่าที่เราขายไป กลายเป็นว่าเราขาดทุนไป หกแสนกว่าล้านบาท นี่แหละครับ คือภาพจริงของสมดุลการค้าที่มันเกิดขึ้น พอเราเห็นข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว ก็น่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับว่า เรื่องนี้มันไม่มีอะไรที่แบบถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรือผิดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันคือการพยายามหาจุดที่มันพอดี จุดสมดุลที่ดีที่สุดให้เจอ ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของทุกรัฐบาลทั่วโลกเลยนะครับ ก็คือเรื่องนี้แหละ จะทำยังไงให้มันสมดุล ระหว่างประโยชน์ที่เราจะได้จากการออกไปค้าขายในตลาดโลก กับความจำเป็นที่ต้องหันกลับมาดูแล ปกป้องอุตสาหกรรม ปกป้องงานของคนในประเทศตัวเอง สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดเอาไว้ครับว่า ระหว่างการเปิดประตูค้าขายเสรีเพื่อเติบโตไปพร้อมกับโลก กับการสร้างกำแพงเพื่อปกป้องเศรษฐกิจและคนในบ้านของเราเอง จุดสมดุลที่ใช่ที่จะพาประเทศไปสู่อนาคตที่ดีที่สุด มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ